เอาเอาไหมเอาไหม มามาเมื่อกี้มึงยิงกูเหรอมามามาอัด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 เข้าไปอืมไม่รอด ทำไมเรามาเล่นแล้วเรากากจังวะ อ่าตัวนี้บ้างไม่เคยเอามาก่อนเลยตัวนี้ เอาดิมาดิมาดิ มาดิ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  มาดิอ้าวตายดิ มาดิก็ตายดิ อ่ะตัวดุดุไปดีกว่าตัวดุดุตัวดุดุ ดูดิจะแอบได้สักกี่น้ำ เจอกระสุนวันเต็ดเข้าไปหน่อย แอบได้สักกี่น้ำ แอบได้สักกี่น้ำมาแอบมา เย้ไม่เดินไม่เดิน ไม่โดนปืนมึงยิงสามร้อยห้าสิบคุณรู้อ้าว